มาพร้อม พร้อม
น้องโอเป็น
Heritage from the ancient times.
one man movement
เออใช่
Apart from the quality of weaving, the way to dress was also
รับรับสอง จ็อบ
อยากเป็นแมนอ่ะ
amazed, as the way to dress would use only two pieces of cloth to cover, bound, or wrap the body without sewing them, which reflects unique dressing culture by Thai local wisdom that has been propagated from the past until the present day.
ตึงตึงอันนี้มันเปิ่งกับอันนี้ดีนะเอาขามันเปิ่งระบำนี้ดิเดินช้า
อีกหน้าอีก ยกไปยกไป
ๆอืม
อืม
ยกซ้าย
พยายามอย่านิ่ง
ขวา
น่ะ
สวย
อืม
มาถอย
ไป
ศูนย์ศูนย์
เอาอย่าเอาสูงมาก
ลุกใกล้ๆ
ดีมากไวมาก
อืม
ของจริงให้ได้อย่างนี้นะ
<laughs>
มืออาชีพ
เนี่ยไอ
ชะ
เออไอตอนดึงสะเป้าตึง
กลัวไม่แน่นกลัวไม่แน่น
ไม่มีแรงเลยเขา
เออไม่วิ่งเฉย
ไม่มีแรงส่ง
ไปเร็วเร็วเอาปิดด้าน
สีแดงออกสีแดงออก
ปิดด้านอ๋อมันปิดด้านเอาไปไปไปให้จบเร็วเร็วเร็วเร่งหน่อย
ที่ด้าน
เราไป
ช้าละ
เออ
มือไม่ต้องลน
ดีๆไม่ต้องหล่นเออทำหน้ารอๆชีวิตนี้สบายชิวๆเออ
สมาธิเสร็จอะไรชะเออ
ช้าเบื่อแผ่วมาก
ชะแรงแข็งแรงไงดิชะนี่ดิ
แล้วมันแล้วมันเดินตามไปโอ้มันเหมือนจูงหมาเหมือนจูงหมาเดิน
ชะชะชะ
เออดูสวยๆไว้ ไป เออเนี่ยดีเลย ดีเลยไม่ปิดเข็มขัด
เออสวย ไปเลย ไหลตามไป
เออ ทำหน้ารอไว้เออ
เออนิ่ง
ตาจิกคนดูไว้ อืมเออเนี่ยทำหน้ารอไว้เออ ตาตาไปที่คนดูเลย
ๆชอบ ชอบ
มา เอ๊ะแล้วของมิวใส่ไปแล้วเหรอ
อืม
สีแดงอะ
อ๋อไม่ใช่เลยตอนจบ
ตอนจบถึงมายืนเออ
ตอนจบเลย สีนั่นเลย
แล้วรอกันด้วยดูดูกันเออสวย
ไอ้ละทางจิ้มจิ้มล่มลง จิ้มปลายล่มเออ
ๆเออ ดูดูกันด้วยอย่าเร็วอย่าเร็วโอ้ช้านิดเออ เออ เออทำขาขางก้มลงก่อน ช้าๆเออ รอเลย
สามเข้าด้วย
เออ
เนี่ยตอนเข้าไปอยู่ในจุดนี้
ไป
นั่นแหละ
ได้แหละ
ชื้อไป
เออ
ใครอะไรตก
ไป
โอเค
ดีดี